สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับช่องลินดาพารวย พาชมบ้านและที่ดินสวยๆค่ะ วันนี้น้องขอนำเสนอขายที่ดิน3แปลงในเขตชุมชน เป็นโฉนดครุฑแดงพร้อมโอน ตั้งอยู่ตำบลห้วยใหญ่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์ตั้งอยู่ใกล้กับทางหลวงหมายเลข2326เพียง1กิโลเมตร ที่ดินแปลงที่1เนื้อที่3ไร่2งาน1ตารางวา ที่เป็นแปลงสีน้ำตาลที่มีการไถที่ไว้เรียบร้อยนะคะ ติดถนนลาดยางของหมู่บ้านที่ 2ติดถนนสาธารณะเรียบเหมืองน้ำชลประทานค่ะ
แปลงค่ะ
หันหน้าออกทางทิศเหนือ เนื้อที่2ไร่1งาน78ตารางวา หน้ากว้าง36เมตร ห่างจากไฟฟ้าประปาประมาณ300เมตร ห่างจากถนนลาดยางอยู่ที่330เมตร แปลงที่3เนื้อที่1ไร่96ตารางวา ขนาดแปลงกำลังดีสำหรับการสร้างบ้านเลยค่ะ ตอนนี้ปลูกข้าวโพดสีเขียวเลยนะคะ ติดทางสาธารณะเรียบเหมืองน้ำชลประทานเช่นกันค่ะ ด้านหน้าจะกว้างอยู่ประมาณ36เมตร หันหน้าออกทางทิศใต้ ทางเข้าออกสะดวกสบายมากค่ะ ห่างจากไฟฟ้าประปาประมาณ300เมตร ที่ดินทั้ง3แปลงห่างจากตัวเมืองเพชรบูรณ์โรงพยาบาลและศูนย์ราชการประจำจังหวัดเพียง18กิโลเมตร เป็นแปลงทำการเกษตรหมุนเวียน ดินดีน้ำดีค่ะ แล้วก็อยู่ในชุมชนใกล้ทางหลวง วิวเขายังสวยงามชัดเจน อากาศที่นี่ปลอดโปร่งมากค่ะ เจ้าของลดราคาลงมาจากไร่ละ 290,000 บาท เหลือเพียงไร่ละ 250,000 บาทค่ะ สนใจนัดชมพูดคุยตรงกับเจ้าของได้เลยนะคะ